เอ่อผมชื่อบุญธรรมเสาทองหินครับ มาจากอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ตอนนั้นอายุ ยี่สิบสอง ปี ตอนนี้อายุ แปดสิบสอง น้าชายผมเป็นช่างแผนกเครื่องยนต์ ผมก็มาอยู่กับน้าชาย เครื่องยนต์พวกสูบน้ำ พวกเครื่องปั่นไฟ เครื่องเครื่องอัดลมอะไรพวกเนี้ย
ผมชื่อไพรัตน์ ธีรนัยและป้อมครับ ชื่อเล่นป้อมครับผมคนสมุทรสงครามครับอำเภอเมือง ขึ้นมาตอนนั้นอายุ ยี่สิบสอง เรียนจบใหม่ๆไปว่า มาทำ ทุจริต ตั้งแต่ผู้จัดการย้ายปาโลเขาทำงานได้อะไรขึ้นมาขายเรา แล้วก็ซื้อสินค้าเราลงไป สมัยนั้นคนขึ้นลงเนี่ย ผมคิดว่าประมาณ สามร้อยคน สมัยนั้นเจริญมากฮะ
ปลาเนี่ยพวก ถาดใหญ่ๆขนาดนี้พวกเด็กผู้หญิงพาเชิญมาขายนะฮะ สองบาท
โอ้ยสมัยนั้นเงินมัน
สองบาทเงินไทย
เงินเรามันถูกนะ
ก็พวกลูกเขาก็แยกย้ายกันไปทำงานข้างล่างหมด ก็ลูกๆเขาก็เจือจุนอยู่ทุกวันเนี้ย
เพราะผมอยู่นะผมเนี่ยสองคนเนี่ยอายุมากกันแล้ว เห็นโรงไฟมันไฟเนี่ยเริ่มแทบจะศูนย์ใหม่แต่ที่เราก็กำลังไม่มีแล้วพอเราอยู่นี่อากาศสบาย เงียบ แต่ดีตรงสองอย่างเลย
คนที่สนใจนะฮะ อยากจะมาเที่ยวชมอากาศ ดีๆแบบนี้แล้วมาว่ามาชมพวกทิวทัศน์ที่นี่ก็สูงจากระดับน้ำทะเลก็ประมาณ สามพัน ฟิตนะมั้งนี่นี่ผมถามจากนักบินเฮลิคอปเตอร์นี่ก็มา
ใช่ใช่ฮะ ประมาณนั้นสามพันฟีต
สามพันฟิต สูงจากระดับน้ำทะเลก็มีอากาศเย็น เย็นเย็นจัดหนาวจัดนี่อยู่ประมาณสักสิบสอง สิบสามประมาณนี้
เรามุ่งหน้าเดินทางเข้าสู่เหมืองสมศักดิ์อันเป็นตำนานของปิล๊อค แต่ยิ่งเดินทางก็ยิ่งโหด มีแต่หินและหินตลอดทางเลย ขึ้นขึ้นลงลง เดินชักไม่ไหวเหมือนกันนะ โชคยังดีที่มีรถนักท่องเที่ยวขับลงมา เราเลยโบกรถขอติดสอยห้อยตามไปด้วยคนอีกแล้วจ้า ขนาดนั่งรถ ห้า กิโลนี่ยังครึ่งชั่วโมงเลยนะจะบอกให้
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
ค่ะ
เออพวกเรานะคะก็มาจาก
ก็ก็เป็นนักศึกษาค่ะมาจากมหาวิทยาลัยมกรุงเทพอะค่ะ
เออดิฉันอยู่มกรุงเทพสิบแปดปี
อ๋อจริงเหรอคะ
อ๋อจริง
ที่คุยน้ำชาย
สอนวิชาอะไรอะคะคุณป้า
อ๋อ
เออก็ภาษาอังกฤษนะ
อ๋อสอน
สอนภาษาอังกฤษ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็
ค่ะ
ก็ลาออกยี่สิบสี่ปี มาเพราะว่าสามี สามีก็เป็นวิศวะกำลังว่าจบออสเตรเลีย แล้วเวลามานี่ สี่สิบแปด ปีมาแล้วเขาอยากให้เราอยู่นี่ดังเดิม <laughs> ตอนนั้น สัมปทานนี่มันเพิ่งเปิด แล้วก็ อยู่นี่สองสัปดาห์สามสัปดาห์กรุงเทพหนึ่งสัปดาห์เป็นอย่างนี้ตลอดเวลา ค่ะพี่สาวมีลูกน้องหกร้อยคนนะฮะ สมัยเมืองแรมีเดชนายผู้จัดการและบัญชีเป็นคนไทย นอกจากนั้นลูกน้องของคุณก็เป็นพม่ากับกะเหรี่ยงหมดเลยนะฮะเนี่ย pilock ก็มีสองเจ้าที่อยู่ในนี้ ก่อนที่เขาประกาศป่าสงวนแต่ว่าเวลาทำแร่ในนี้ นะคุณที่ลักป่าไม่ทำเสียหายเพราะว่าดีบุกมากมันอยู่ในภูเขาที่เป็นหินนะฮะเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ปีมาแล้ว ตลาดดีบุกที่ลอนดอนที่ควบคุมดีบุกทั่วโลกมันล้มแล้ว แล้วภายในวันเดียวทุกคนเจ๊งเลยนะฮะเนี่ยแล้วก็สามีเป็นวิศวกรรมเมืองแร่ที่แท้ แล้วก็ เราเห็นว่า เขาแย่แล้วเรื่องมันลงภายใน พยายามบอกเขา ว่า คุณไม่ผิดคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแต่ว่าเขา เขารู้สึกอย่างอย่างว่าเขา fail นะฮะเนี่ยนะ ก็ เราตกลงว่าลาออกแล้วก็มาอยู่นี่กับเขาเพราะว่า มียี่สิบกว่าคนที่ขอร้องกับนายไม่รู้จะทำยังไงเกิดอยู่ในนี้ลูกก็ยังเล็กอยู่แล้วก็ แล้วพี่สาวมาบอกเราต้องดูแลเขานะฮะเนี่ย โอเคเราจะรับแขกเราจะ เตรียมเพื่อที่จะรับแขก แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นมะเร็งนะฮะเนี่ย
ในนี้มีที่พักด้วยใช่ไหมคะที่นี่มี
ข้างในมี มีบ้านบังกะโลริมน้ำกับริมเนิน
จุได้กี่คนนะคะ
แต่ทั้งหมดรับที่ไม่ต้องซื้อนะฮะนะยี่สิบแปดคน
ยี่สิบแปด
เราไม่ใหญ่เป็นบ้านเล็กในบ้านใหญ่นะ ไม่มีวันจะใหญ่ด้วยเพราะว่า เราไม่ชอบ ธุรกิจดิฉันไม่ชอบแต่ว่ามันจำเป็นแต่ พี อาร์ แล้วชอบนะฮะถ้าคุณมาเที่ยวอย่างนี้ต้องเป็นคนที่ชอบธรรมชาติจริงนะฮะนะ pilock มันไม่มีเหตุร้ายไม่มีมลพิษนะฮะ ปลดยาเสพติดนะฮะนะ
อืม
นอนดีกินดี
อากาศดี
อากาศดีค่ะคนที่มาครั้งหนึ่งกลับมาอีกนะฮะแขกตั้งแต่เริ่มต้นแขกก็ยังมาอยู่นะฮะนะ ฮะ
นอกจากมีชมเหมืองแล้วข้างในเมื่อกี้เห็นเห็นมีแบบ เหมือนเค้กอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมเค้ก
อ๋อก็เวลารับแขกคุณต้อง คุณต้องพร้อม
อ๋อ
ก็ทำขนมเค้กของ อังกฤษนะฮะ คุณพ่อคุณแม่ก็พื้นฐานอังกฤษก็เค้กโบราณไม่ใส่สารสียากันบูดยา ปิล๊อคคือมันธรรมชาติเต็มที่นะฮะเนี่ยแล้วก็ไม่มีมลพิษไม่มีเหตุร้ายปลดยาเสพติดสมัยนี้หายากเลยนะฮะเนี่ยบางคนก็มาหน้าฝน เขาบอกว่ามันสวยคุณละยังนะฮะเนี่ยแต่หน้าหนาวมันหกเดือนนะฮะมันดีน่าดูเพราะว่ากลางวันแดดออกพอดีนะฮะเนี่ยไม่ที่นี้ไม่มีหน้าร้อนเลยนะฮะเนี่ยแดดออกพอดีแล้วก็กลางคืนหนาวจัดนะฮะ กรมอุตุ เจ้าหน้าที่มานี่บอกว่าปิล๊อคมันหนาวที่สุดในเมืองไทยแต่ว่าไม่ลงหนังสือพิมพ์เพราะว่าไม่มีคนรู้ปิล๊อคอยู่ที่ไหนนะฮะ แต่เชียงใหม่เชียงรายก็น้อง ก็ลงหนังสือพิมพ์บ่อยๆนะฮะก็ แล้วแล้วหลักเด็ก <laughs> แล้วก็ ก็เขาเกิดอยู่ในนี้แล้วก็ ค่ะพ่อแม่เขาก็เป็นลูกน้องเก่าแก่ ย่า ย่าปู่ตายายก็เป็นเป็นญาติเก่าแก่ค่ะค่ะเป็น เป็นคนในนี้นะนักเรียนก็เรียนโดชโดนะฮะเนี่ย ดีว่านักโดชโดก็น่ารักรับเด็กหมดนะฮะให้มีโอกาสเรียนหนังสือเรียนถึง เอ่อเรียนถึงป หก แล้วก็เรียนมัธยมที่พนมทวนเขาส่งไปพนมทวนโรงเรียนประจำนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากคุณค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแบบทานขนมเค้กแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกัน
ค่ะเชิญเชิญ ข้างในนะริมน้ำริมเนิน
ได้ฟังเรื่องเล่าของป้าเกล็นแห่งเหมืองสมศักดิ์แล้วชื่นใจจริงๆ ที่ยังมีคนเห็นและรักษาคุณค่าของโลกใบนี้ รักษาวิถีชีวิตผู้คนให้คงอยู่กับธรรมชาติที่งดงามอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่มีโปสการ์ดด้วยอะค่ะเนี่ย ที่นี่มีขายโปสการ์ดเนี่ยเหรอคะเนี่ยสวยอะ
ครับ
แล้วอย่างนี้เรา มีแบบว่าเขียนแล้วส่งเลยไหมอะคะ
ครับ ตรงนี้เราเขียนแล้วส่งได้เลยนะครับ
แล้วอันนี้ทำเองหรือเปล่าคะ
ครับโปสการ์ดที่นี้นะครับอ่าทางเราทำเอง แล้วก็ถ่ายเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่ทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นการโปรโมทด้วย สวยไหมครับ
สวยค่ะ
และมีวิถีชีวิตชุมชนด้วยนะครับ ภาพต่างๆนะครับ อ่าใช่ครับนี่คือภาพอดีตนะครับเนี่ย
สวยอ่ะ
ครับความเป็นมาที่นี่นะครับอ่า เป็นหมู่บ้านที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับเหมืองแร่นะครับตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วนะครับตอนนี้ปัจจุบันนี้ได้หมดสัมปทานลงแล้วนะครับ ได้ปิดปิดกิจการลงแล้ว เราก็เลยจะรักษาเอาไว้ให้เพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นที่ศึกษาเรียนรู้นะครับ ต่อไปนี้นะครับ ที่นี่นะครับประชากรของเราเมื่ออดีตนั้นอยู่กันเยอะมากเลยนะครับ ปัจจุบันนี้เหลือน้อยลง จะเหลือแต่ผู้สูงอายุกับเด็กเยอะกว่า ตอนนี้ก็อยู่ในราวๆประมาณห้าร้อยกว่าคนนะครับ ที่อยู่ตรงนี้
ทำไมพี่รู้เยอะจังเลยอะคะ
อ๋อครับครับขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อธินกรสายทองครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านอีต่องหมู่หนึ่งที่นี่นะครับ
อ๋อ ผู้ใหญ่บ้าน
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อถึงว่ารู้
ถึงว่ารู้เยอะ
ครับ
ละเอียด ละเอียดขนาดนี้
หมู่บ้านของเราเป็นที่มีชื่อเสียงเยอะขึ้นนะครับ การท่องเที่ยวกำลังเจริญก้าวหน้าขึ้น จากนั้นปัญหาก็เริ่มตามมานะครับ นักท่องเที่ยวจะเยอะจะเยอะมาก แล้วก็รถเข้ามานี่ไม่มีที่จอดรถนะครับ เราถึงต้องจัดระเบียบใหม่ให้เป็นถนนคนเดิน รถให้รถจอดนอกหมู่บ้านนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ไกลนะครับ เดินเข้ามา มันรู้สึกว่าเป็นยังไงครับ รู้สึกเดินสบายไหม
รู้สึกว่ารู้สึกสะดวกกว่าเดิมค่ะ
เดินชมวิวอะไร
ไปชมวิวนะ
เพราะว่ารถเรื่อยๆไม่เมื่อยด้วย
ครับ ครับ ชุมชนของเราได้ประชุมกันร่วมกันแล้วว่า สิ่งที่จะพัฒนาในอนาคตนะครับ เราไม่ต้องการอะไร แต่เราต้องพัฒนาหรือว่ารักษาเอาไว้ ซึ่งมีอยู่สามอย่างนะครับ หนึ่ง วัฒนธรรมประเพณีของชุมชนที่นี่ สอง สิ่งแวดล้อม สาม เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเราต้องการรักษาไว้ให้ยั่งยืนตรงนี้นะครับ สถานบันเทิงต่างๆนะครับ ในชุมชนเราไม่ต้องการให้เข้ามา เราไม่ต้องการมีสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น ชาวบ้านที่นี่อยากอยากจะอยู่อย่างสงบสุขนะครับ ก็เลยจะรักษาสิ่งนี้เอาไว้ รู้สึกเป็นยังไงครับ แนวความคิดของชุมชนที่นี่ดีไหมครับ
ดีมากเลยค่ะ ดีค่ะ แล้วที่พักที่นี่เยอะไหมอะคะแบบ
ที่พักตรงนี้ก็เริ่มจะมีในรูปของแบบที่พักอยู่กับตัวบ้าน แต่ก็เป็นสัดส่วนนะครับ มีอยู่เริ่มมีหลายที่แล้วนะครับ อย่างเช่นบ้านต่อไม้อีต่องโฮมสเตย์ของผมก็คืออาร์มโฮมสเตย์อย่างนี้นะครับ เกิดขึ้นมา
แล้วถ้ามานี่ต้องจองก่อนไหมคะ
ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องจองก่อนนะครับ ถ้าไม่จองก็จะที่พักมันยังน้อยอยู่นะครับ ต้องจองก่อน
แล้วติดต่อ
ติดต่อกับเบอร์โทรผมได้นะครับ ชื่อธินกรสายทองนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ครับ และอีกอย่างจะอยากจะเน้นอยากจะฝากนะครับว่าที่หมู่บ้านอีต่องแห่งนี้นะครับ เราเน้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์จริงๆนะครับ ก็ฝากบอกเพื่อนๆนะครับมิตรสหายว่าถ้าต้องการท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ ไม่มีสถานบันเทิงต่างๆนะครับ เราไม่มีคาราโอเกะ ไม่มีบาร์ ไม่มีผับนะครับ แต่ว่าต้องการมาท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ เงียบสงบ แล้วก็อากาศเย็นๆสบายทั้งปีนะครับ วิถีชีวิตตรงนี้
ขอบคุณพี่ธินกรมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดี
ก่อนจะจากลาบ้านอีต่องไป พวกเราไม่ลืมเขียนโปสการ์ดให้เพื่อนๆด้วยนะ อยากให้ทุกๆคนได้มาเห็นมาสัมผัสทองผาภูมิจัง ถึงแม้ว่าจะไม่มีเหมืองทองที่ทองผาภูมิ แต่ที่นี่กลับมีเหมืองแห่งมิตรไมตรี ผู้คนใจดี ธรรมชาติสดชื่นงดงาม เหมือนดั่งคุณค่าของทองที่ซุ่มซ่อนตัวตนอยู่ในทองผาภูมิอย่างแท้จริง